สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมอโอ๋เอารีวิวจัดฟันเพื่อแก้ไขฟันเกและฟันเหยินมาฝากกันค่ะสำหรับคนที่มีฟันเกมากๆ เวลาทานอาหารเศษอาหารมักจะติดตรงซอกฟันง่าย การจัดฟันจะช่วยให้ฟันเรียงตัวดีขึ้น เศษอาหารติดซอกฟันน้อยลงค่ะ การจัดฟันยังช่วยแก้เรื่องฟันเหยินฟันยื่นได้ด้วยทำให้เพิ่มความมั่นใจในการเข้าสังคมและการยิ้มนะคะ คิดว่าคงจะได้ประโยชน์กันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วและยังมีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ ID ไลน์ตามนี้ค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการรับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟัน ก็อย่าลืมกดติดตามที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของหมอโอ๋นะคะ สำหรับวันนี้หมอโอ๋คงต้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ นอกจากแฟนเพจ dentallover.com by หมอโอ๋ แฟนเพจคลินิกทันตกรรมหมอโอ๋ ก็ยังมีแฟนเพจกลุ่มคนรักหมอโอ๋ด้วยค่ะ ซึ่งหมอโอ๋ก็อยู่ทั้ง 3 แฟนเพจเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาทักทายกัน ก็สามารถ search ใน Facebook ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ